สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องที่คุณจะได้พบกับการรีวิวและข้อมูลสุดพิเศษเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ J20 Mighty Dragon รุ่นปี 2025 หนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลก ถ้าคุณกำลังมองหาเทคโนโลยีล้ำยุค การออกแบบสุดล้ำและสมรรถนะที่ไม่เหมือนใคร J20 คือสิ่งที่คุณจะต้องหลงรักงั้นอย่ารอช้าไปสำรวจกันเลยครับ J20 Mighty Dragon เป็นเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ 5 ของจีนที่มุ่งมั่นสร้างขึ้นเพื่อก้าวเป็นผู้นำด้านการบินรุ่นใหม่ ปี 2025 นี้ได้นำเสนอการปรับปรุงที่น่าประทับใจมากมาย รวมถึงการปรับโครงสร้างภายนอกให้มีความทันสมัยและลดการตรวจจับจากเรดาร์ด้วยเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ระบบเรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายที่แม่นยำมากขึ้น ในขณะที่ระบบอาวุธก็ได้รับการปรับปรุงให้มีอำนาจการโจมตีที่หลากหลายและทรงพลัง ขุมพลังของ J20 ได้รับการปรับปรุงด้วยเครื่องยนต์ WS-15 รุ่นใหม่ที่มอบแรงขับที่มากขึ้น พร้อมระบบการจัดการพลังงานที่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ทำให้สามารถบินได้ระยะทางไกลและรองรับการปฏิบัติการในสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านภายในห้องนักบิน J20 ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและการใช้งานที่ง่ายดายสำหรับนักบิน ด้วยจอแสดงผลที่รวมระบบข้อมูลทั้งหมดไว้ในจุดเดียว การจัดการระบบการบินด้วยปุ่มควบคุมที่เรียบง่ายและทันสมัย รวมถึงระบบการเชื่อมต่อที่ทำให้นักบินสามารถสื่อสารและรับข้อมูลในสนามรบได้อย่างทันท่วงที ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจสำคัญของ J20 ด้วยระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบป้องกันการชนและระบบช่วยบินอัตโนมัติที่ทำให้นักบินมีความมั่นใจในทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบินในสภาพอากาศที่ยากลำบากหรือในสนามรบที่มีความเสี่ยงสูง ท้ายที่สุด J20 Mighty Dragon รุ่น 2025 นี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบที่สะท้อนความก้าวหน้าทางวิศวกรรม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในเทคโนโลยีการบินของจีน สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบินหรือกำลังมองหาเครื่องบินรบที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะและนวัตกรรม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆและข้อมูลสุดพิเศษเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆที่คุณไม่ควรพลาดขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ